เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณนันดา
ใช่ค่ะ
เกิดเหตุอึกกระทึกคลึกโครมพอสมควรกับเรื่องของการก่อสร้างอาคารเกิดเหตุถล่ม เป็นเช่นไรบ้าง
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเลยค่ะ
ครับ
ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ เกิดเหตุอาคารอเนกประสงค์ค่ะ ที่อยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้าง ถล่มทับคนงานได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตหนึ่งรายที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลก รับแจ้งเกิดเหตุตึกถล่มภายในสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสองภาคเหนือ หมู่ที่เจ็ด ตำบลสมอแข อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกด้านพันตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมิ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลก ตำรวจพิสูจน์หลักฐานหก และแพทย์เวรโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุค่ะ พบว่าเป็นโครงการงานก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ และสิ่งก่อสร้างประกอบอื่นๆ เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สิ้นสุดวันที่ สิบ พฤศจิกายนค่ะ ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ค่ะ งบประมาณกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทเบื้องต้นทราบว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำผู้บาดเจ็บหนึ่งรายส่งโรงพยาบาลวังทองไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ แต่ยังมีผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งราย ติดอยู่ในตัวอาคารเนื่องจากถูกคานเหล็กและปูนหล่นทับ เจ้าหน้าที่จึงปิดกั้นสถานที่ห้ามบุคคลภายนอกเข้าไปภายในภายในเพื่อความปลอดภัย ในเวลาต่อมาค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยเคลื่อนเคลื่อนย้ายผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลก เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงบันทึกและสอบสวนผู้รับเหมาก่อสร้าง ผู้ควบคุมงานและคนงานก่อสร้างค่ะ
นายพรพจน์จุธากูลนายช่างชำนาญงานผังเมืองอบต.สมแขที่เข้ามาตรวจสอบจุดเกิดเหตุได้ให้ข้อมูลนะครับว่าอาคารที่อยู่ระหว่างการดำเนินงานก่อสร้างยังไม่ได้ขออนุญาตจนเส้นสิ้นสุดกระบวนการก่อนดำเนินการก่อสร้างมีเพียงหนังสือแจ้งว่าจะดำเนินการก่อสร้างแต่อบต.สมแขยังไม่ได้รับแบบอาคารจนมาเกิดเหตุสลดจึงห้ามให้ผู้ใดใช้อาคารไปก่อนจนกว่าจะดำเนินการส่งใบอนุญาตก่อสร้างให้อบต.สมแขต่อไปครับ